ตู้หยอดเหรียญที่จีนนะ เนี่ย เขาจะเอาหัวนี่ลง เพราะเวลาลงมันจะกระแทกข้างล่าง แต่บ้านเราอาจจะตั้งตั้งขึ้น เพราะว่าเวลามันลง มันก็จะ ไอตัว อะไรนะ ตัวขวดอะมันไม่ได้หนาเท่าหัว ก็เลยเอาใส่หัวมั้ง คิดนะ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็มีของกิน ช็อกโกแลตช็อกโกแลต แล้วก็มีนี่ด้วย อันนี้ห้าหยวนก็ประมาณยี่สิบห้าบาท หนึ่งหยวนเท่ากับห้าบาทตีง่ายๆไม่มีไข่สีดำด้วย ขนมขนมขนม มีมาม่าด้วยอันนี้จะมาม่าหรือเปล่า มีแมสด้วย แมสห้าบาทห้าหยวน ก็มีเล เลรสอะไรวะเนี่ย ขนม ก็ถั่ว ช็อกโกแลตน้ำ น้ำเป๊ปซี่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  น่าจะ ราสเบอร์รี่หรือเปล่าเนี่ย มีน้ำวิตามินด้วย เนี่ย อันนี้ตู้อยู่ในโรงแรมที่เราพักอยู่ จ่ายยังไงอะจ่ายไม่เป็นหรอ อ่านไม่ออกเลยสักคำ <laughs> อาจจะดูเอามาแปลอะแต่ปกติอะเขาจะจ่ายผ่าน Alipay กับ WeChat Pay ประมาณนั้น แล้วจริงๆก็ใช้เหรียญได้นี่หว่า Machine Machine ห้าหยวนสิบหยวน เออว่ะ ใช้ได้ว่ะ แต่ต้องใช้เหรียญแน่นอนเลย ชัวร์ นี่ไงวิธีจ่าย เลือกกดแล้วก็สแกน ส่วนมากอะที่จีนก็สแกนหมดเลยอะ ตู้น้ำ